สวัสดีครับ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอข่าวความมั่นคงทางทะเลที่น่าสนใจ ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับข่าวแรกประจำวันนี้นะครับ เรือคอร์เวตที่กองทัพเรือฟิลิปปินส์จัดหาใหม่จากเกาหลีใต้จะติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดของสหราชอาณาจักร เมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า มีรายงานว่าเรือคอร์เวตจำนวนสองลำที่กระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ลงนามจัดหาจากบริษัทฮุนไดเฮฟวี่อินดัสทรีส์ของเกาหลีใต้ เพื่อนำเข้าประจำการในกองทัพเรือฟิลิปปินส์จะติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดจากบริษัท เอส อี เอ ของสหราชอาณาจักร โดยท่อยิงตอร์ปิโดดังกล่าวจะสามารถยิงตอร์ปิโดที่ได้รับการรับรองจากนาโต้ได้หลายรุ่น เช่น ตอร์ปิโด Mark สี่สี่ Mark ห้าสี่ ของสหรัฐ หรือตอร์ปิโดสติงเรย์ของสหราชอาณาจักรเป็นต้น ทั้งนี้ เมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสี่ กระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ลงนามจัดหาเรือคอร์เวตจำนวนสองลำ มูลค่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากบริษัท เอช เอส ไอ โดยเป็นการจัดหาในรูปแบบการให้เงินกู้ยืมระหว่างรัฐบาล และโครงการภายใต้ Revised เอ เอฟ พี Modernization Program ในแผน Horizon ทู คาดว่าลำแรกจะส่งมอบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลำที่สองจะส่งมอบได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับข่าวต่อไปนะครับ ถ้อยแถลงรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนต่อสถานการณ์ในยูเครน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า กระทรวงการต่างประเทศได้เผยแพร่ถ้อยแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนต่อสถานการณ์ในยูเครนว่า รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนห่วงกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ที่ผันผวนและความขัดแย้งกันด้วยอาวุธในยูเครน โดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องใช้ความอดกลั้นอย่างสูงสุด และใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการหารือผ่านทุกช่องทาง ด้วยสันติวิธีที่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ หลักการของกฎบัตรสหประชาชาติ และสนธิสัญญาไมตรี และความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความเชื่อว่ายังคงมีพื้นที่สำหรับการหารืออย่างสันติเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์อยู่เหนือการควบคุม เพื่อให้สันติภาพ ความมั่นคง และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวกันดำรงอยู่ต่อไป จึงนับเป็นความรับผิดชอบของทุกฝ่าย ที่จะยึดมั่นหลักการการเคารพซึ่งกันและกันในอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน และสิทธิเท่าเทียมกันของทุกชาติ กรมข่าวทหารเรือ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ